นี่นี่ตัวบังใหญ่โอ้โหนี่นี่ทุกคนนี่ตัวตัวบังใหญ่นี่อ๋อเดี๋ยวสามตัวโอ้ยนี่นี่โอ้ตัวนี้บักแดงๆตัวนี้นะ นี่ นี่นะนี่
ป๊อด
นี่ทุกคนนี่นะทุกคนนี่
เอามาเอามานับเอามานับเอามานับ
บัดหนึ่ง สิบหกสิบเจ็ดตัว เด้เด้สิบแปดสิบเก้าสาม
ป้าติดตัว
เอ็ด
บังดูบังดู ดู
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องเฟด
บอม
อยู่มื้อนี้สองคนเราจะพาทุกคนไปตะลุยเข้าไป
ตะลุยออกล่า <laughs> เข้าป่า
เออตะลุยออกล่าเข้าป่าเนาะทุกคน
แมน
ก็คือมื้อนี้เรามีอุปกรณ์นี่เนาะ ทุกคนอาจสิสงสัยเนาะมี
จะ กระวิ่งกับคู่อู้กระวิ่งขาด
เด้อเออ <laughs> ก็สิได้อยู่อ่ะ
บ่ฮู้แหละ
ก็คือมื้อนี้เราสองคนสิไปซ่อนกระปูเนาะทุกคนซ่อนกระปูนาอ่าปีหนึ่งจะได้ซ่อนอยู่เทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่ามือได้สองแม่น
แมน จะได้ จะได้ซ่อนอยู่ยามฤดูฝนเนาะเพราะว่า
แม่น
อันยามฤดูฝนแล้วน้ำจะเต็มกลางนาแล้วก็เฮ็ดให้กระปูออกมาเลยทุกคน
แล้วเราก็สิไปซ่อนเอาตัวปูมาเฮ็ดแจ่วแล้วก็เฮ็ดกินเนาะทุกคนเราสิเอาประมาณเต็มคุนี่เนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อ
บ่เดี๋ยวสิไปนำ
<laughs> เดี๋ยวเราสิไปรับชมบรรยากาศพร้อมกันเลยเนาะทุกคนว่าสิมีกระปูบ่เพราะว่าน้องแฟดยังบ่เคยไปเนาะ
แม่น
ไปครั้งแรกของปีเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปกันเลย
แม่น
เส้นทางก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> บ่เป็นบ่แปลง
ฝน ฝนก็หาแต่เช้าตกแล้วทุกคน
<laughs> แม่น ฝนก็หาแต่เช้าตก
โอ้อันตรายเลยโอ้
โอ้ เบิ่งเส้นทางเนาะ มื้อนี้น้องบอมพาเราไปสายตะลุ บึ้ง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  บึ้งได้ตะค่ะ <laughs> เขาก็บ่มีการลงนะ
โอ้โห มันเปื้อนแต่เป็นบางบ่อน แต่ว่าบางบ่อนก็มื่นบางบางบ่อนก็เปื้อน
เอาดีๆได้บอมเอาดีๆได้บอม
โอ้ย
ดีได้บอม ทุกคนตอนนี้น้องบอมพาน้องยูบุป้าจักบุปูเข้าเอาเดี๋ยวบุ้งไหมเอารถมาจอดอยู่พี่
รถมาจอดวีเลยเนาะ
<laughs> มีผู้ใดเอ็ดได้บ่
บ่มีคนเฮ็ดได้ขนาดคนคิดยางก็ยังเฮ็ดบ่ได้
<laughs> ขนาดคนคิดอย่างก็ยังเอ็ดบ่ได้
อ้อมาแล้วเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดตาบเนาะเนาะ
ตอนนี้ แม่นเห็นเห็ดตาบเนาะป้าบ่บ่ซ้อนเลยนะ
เออมาสมมุติสมมุติ
เออสมมุติเนาะ บ่ซ้อนเลยนะเขาพากันเมื่อเลยนะ ตอนนั้นมีก็
หน้าแม่หน้าแม่วันตอนนี้บ่
ตอนนั้นมีก็อือมีก็แค่นั้นน่ะ
พัดเหมือแล้วให้น้องอยู่ยากไปเบิ่ง
บ่เขาเอ็ดส่วนเอ็ดไห้ซะแล้วมันบ่อยากมี เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคน
เด้เห็นบ่ ป้าเขาเจ้า
ป้าเขาเจ้ามาซ้อนเฮ็ดซ้อนว่า
เขาเจ้าเอายากเลย
ปานนั้นหาว่าเฮาสิมาเป็นคนแรกซั่นได้เพิ่นว่าหั้นน่ะ
ป้าใบไม้จนว่าตายหมดเลย ฝนตกเนาะขี้ยางบ่ได้เขาเจ้าได้อย่างน้อยเดียวนึง
อืมก็ได้ก่อนของเฮาหั่น <laughs> ตอนนี้เราก็มาฮอด
ลองเนาะลองจากบ้านเนาะ
หนอง ลองเบิ่งเนาะทุกคน
หนองหนองปู
อ้าเบิ่งแม่บอมเขากวดว่าซั่นเฮงกว่าเฮาอีกจนว่าเน่าแหละ ครั้งแรกให้น้องบอมกวดลองเบิ่งก่อนเนาะ
น้ำลายก่อน
เนาะว่าละน้ำลาย ได้อยู่ว่ะ มีอยู่ว่ะ
ตัวนึงก็บ่เห็น
ตัวนึงกับเพ่น บ่มีจักตัวเลย
อืม
แต่ว่าลองซ้ำเอ็ดจับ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 เบิ่งไหม
ลองซ้อนอยู่
บ่เที่ยวๆนี้มันบ่อยากมีประเดิดละบอมเราต้องไปเอ็ดหน้าไหมบอม
ดีตัวนี้น้อยหนึ่งกอก
ในตัวน้อยๆนึงว่ะ
โอ้ยได้ได้ซ้ำนี้หนึ่งนี่
เอ็ดปูไต้ว่ะ
ปูเตซ้ำนี้ก็สิแซ่บอยู่ว่ะ
อู้ สำนีหนึ่งป้อนมันไปบ่
เพราะมันบวมเป็นเนาะ
อืมป้อนมันไปบ่
โอ้ย เอาตัวนี้จึงเอา ลองเอาแค่นี้ดู
เอาเทวดีดีนี่นี่นี่บอมปุ่มไม้ ปุ่มไม้
เอาน้ำตื้นน่ะ
ว่าแล้วน้ำเลิกแล้วมันบ่อยากมีบ่เอ้ยมีนะมีนะสันไว้สว่า
เนี่ย
สิเด้อสิเด้อสิเด้อ
ได้ได้
ได้ปะ
ตัวเดียว
เอ็ดไปจือขนาดในตัวเดียวหนึ่งทุกคนนี่
โอ้ได้ตัวเดียวนะ
นี่ไปเอาคุมาเสื้อนะแม่
ไปเอาเสื้อๆไป
ไปเอาคุมาก็ไปเอาคุได้ไปเอาคุขึ้นได้ไหม โอ้ตัวยุงป้าตัวยุง ได้ไรปะ
ได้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 
ซื้อเด้อซื้อเด้อซื้อเด้อตัวยุงก็ไล่ได้ไรปะ
นี่ ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวหนึ่งตรงกี้เลยบอม
นี่
ซื้อ โอ้
ตัวที่สอง
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้น่ะ
อุ้ยตกตก
อืมได้สองตัวแล้วทุกคน ตัวหอยก็เอาไปบ่
อ้าว มันได้ไล่เด้อนี่
อืมลองเอาตัวหอยเอาหอยจูบหรือเอาหอยปู
ตัวห้อยตัวห้อยเอาไปเด้อ อู้เอาไปจี้ เออเอาไปจี้แล้วก็ไปตำหูอือ
เอาไปจี้ตำหุ่งเออ
เออ
นี่นะ เดี๋ยวนี้ติดมักหุ่งเอาเทเอาว่าแล้วสองคนนะ น้องยูสิเป็นคนจับ อันคุเลาะน้ำน้องบอมเนาะ
เป็นตากล้อง ถอยถอยไปละติคุ
ได้ถอยไปละเตะคุละเวนแหละน้องบอม ได้ปะได้ปะตัวใหญ่มาปะนี่นะ สิเด้อสิ ได้ดิสิเด้อโอ้โอ้ โอ้
ตัวหนึ่งสองตัว
อ๋อ โอ้ตัวยุงกัดว่ะบอมยุงกัดหัวว่ะ
โอ้เต็มเลย
อ๋อ
โอ้มันอยู่บนนะอันอยู่บนเกียงสิเนาะ
อ้าทุกคน อือนี่นี่เนาะทุกคน นี่กวดสี่ห้าบาทเนาะได้ได้เทื่อละตัว นี่น้องยูสิเลาะเลาะเนาะทุกคนมันจะมักแลนไปนำอันนี้น้องบอมที่น้องบอมโซน มันบ่มักอยู่บนเกียงมันยักอยู่บนตึบแถวที่
แม่
พี่พี่แถวพี่
แม่แม่
ที่ออกอันนี้ ซ้ำซ้ำมาไหมบึ้งสิบึ้งเถอะ มันมักแลนก็ อยู่บนเดือเนาะ บ่เห็นแลนนำกลจากตูได้อยู่วะ บ่ได้วะ
ซอสบดเก้ามันก็บ่ค่อยได้แล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวน้องยูสิขอตัวไปชอดกับน้องบอมก่อนเนาะทุกคนกำลังมันๆเลย เบิ่งบัดนี้ก็เนาะว่าน้องบอมสิได้บ่ ลองซ้อนจนจำเนาะแล่นแต่ต้นจนจำกกพุ่นเออแต่ต้นจนจำปลายบ่ได้บ่
ได้เนาะ บ่ได้เนาะ อยู่ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ซ้อนไปเมื่อกี้นี่พูละบาทเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งของน้องยู ได้บ่ได้บ่
ได้ได้เออ
สิเด้อ
ได้ มาตัวหนึ่งก่อนเนาะ นี่
ตัวนึงเนาะ ป้า
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งของน้องยูก่อน
ตัวยุงก็หลายขนาดเลยทุกคน
โอ้สิตายแล้ว
ตาตัวเดียวเนาะอยู่
เอาบ่ฮู้ก็อืมเทมองประมาณตัวเดียว
มาจับมาจับมาจับ
เบิ่งจับเบิ่งของน้องบอม
นี่ นี่จะให้ดูนะ นี่
นี่นี่
ตัวหนึ่งโอ้ตัวหนึ่งสองตัว
โอ้ตัวหนึ่งสองตัว
สองตัวสามตัว
โอ้ ยี่สิบสองตัวสามตัว
สามตัวแล้วเด้ลงไปโอ้ตัวยุง
ตัวยุงตัวยุงตัวยุงป้า
อ้าเออป้า
ป้าทุกคนรู้ไหม นี่เนาะตัวนี้เนาะเป็นตะยานที่สุดเลยเบิ่งไหมสองจำพวกสองตัวนี่นะทุกคนเบิ่งไหม นี่ เขาสิซ้อนเอาไม้ก่อน
นี่ มาเบิ่งแม่บัดนี้ซ้ำสิเอา
คุณได้บัสโซมาเตละเทือบ่เห็นจะเครือนะอันเพิ่นว่าซ้ำสิเอาหั่นน่ะ
เนาะแม่นน่ะบอกบ่ได้อยู่
เนี่ย น้องยูจะได้ใส่โหมดนี้เนาะทุกคนอย่าว่าเป็นโจรเด้อทุกคน น้องยูจะได้ใส่โหมดนี้เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะตัวยุงมัดเนาะมักน้องยูเอาเทเอาว่าเบิ่งกัดเบิ่งกัดหน้าผากไม่แดงหมดเลยอันนี้นะแม่บ่เป็นหัวโนเด้อตัวยุงกัดเนาะน้องยูอ่าสิบ่ไหวยำยุงกัดละยุงหลายๆเลยเว้ยมันมักกัดหูกับกัดหน้าผากส่วนน้องบอมบ่มีจักโตเลยสงสัยน้องบอมสิเหม็นเนาะน้องยูจะเนื้อหอม <laughs> มีวะมีวะ
ตัวได้ตัวนึง
ในตัวนึงวะในอีกละทุกคนไปอีกละ สิเด้อ โอ้ตัวซ้ำนี้เลยเนาะ ในแต่ตัว
ได้
ใหญ่ ไก่สิพอกินละเอาประมาณอีกพูละร้อยตัวก็พอละ
อีกพูละสองร้อยซะ กินได้เอง
นี่เนาะทุกคนเฮาย่างขึ้นมาหึงละ
เงียบ
แต่ว่า เฮามาเอ็ดวิธีเก้าเนาะคือเฮาเคยมาซ้ำเอาแบบนี้เนาะนี่
เงียบ
แล้วมันจะขึ้นมาแต่มันเงียบเนาะเงียบเกิน
ตืดตืดตืด มันมีตัวที่ตอบรับเลย
ตืดตืด นี่นี่ตัวบังใหญ่โอ้โหนี่นี่ทุกคนในตัวตัวบังใหญ่นี่อ๋อ นี่อีกพี่บอมซ้ำบนนี้นะบอมซ้ำบนนี้นะ
สิเด้อนี่
เงียบนี่นี่เห็นบ่
ตัวเดียวนี่แหละ
นี่
ลองซ่อนมาก่อนลองซ่อนก่อน
นี่ซ้อนนี่ นี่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  นี่นี่ในตัวนึงอีกแล้ว
โอ้ว่าแต่ลงซ่อนอยู่เข้ากระวิ่งมีช่องโตอยู่
แม่นสบ
โอ้ตัวหนึ่งก็เข้า
คิโมตี
เด้เด้เด้
สิเด้อ วัดตะลงซ้อนสุคนน้องบอมว่าคิโม
เด้ เด้
เออเฮ้ยนี่นี่นี่ในสองตัวในสองตัว อืมพอได้อยู่เนาะทุกคนนี่ เอามึงดูสิไปอยู่เหิงพุ่นเบิ่ง ไล่คุบเอานะ ฮะเฮาไล่คุบเอาอะบอม นี่บอมข้างล่างนี่นะบอมบอมซ้อนไหมนี่นะบอมซ้อนไหมบอมซ้อนไหม
เอ๊ะขึ้น
โอ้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 ได้จากตัวโอ้ยเดี๋ยวสามตัวโอ้ยนี่นี่โอ้ตัวนี้บักแดงๆตัวนี้นะ
ตัวนี้
อ่ะซ้อนอีกไหมบอมอีกไหมอีกไหมบอมนี่บอม ได้ได้ปะ
ตัวนึงสองตัวละ
สวัสดี สองตัวละสามตัว
สี่ตัวแล้วเข้าสองตัวละ
สี่ตัว โอ้
ได้สี่ตัว
ได้ได้อยู่ทุกคนมันตัวใหญ่แล้วเนาะนี่เนาะโอ้โคตรคักเลยเนาะผมเนาะนี่ตัวตัวใหญ่เนาะบ่มีตัวน้อยเลย
อันนั้นมันไม่อันนี้เอาไปได้
นี่ นี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่ นี่อีกละ
อยู่ลองขึ้นลองอ่ะเนี่ยเบิ่งไม่อยู่บางเทื่อมัน
เรียบมึงเสือ
ฟูบางเทื่อมันฟูมันพ้น
บ่มีตัวคนเลยนี่นี่นี่อยู่นี่อีกละ นี่เนาะไล่เก็บเอาจากซีตัวใหญ่ก็ทุกคนมันพ้นขึ้นแล้วตัวใหญ่ใหญ่เนาะ ซ้อนหักจะบ่ได้ ไปได้ตัวคุบเอา นี่ โอ้
แป๊บเดียวนึงก็พอกิน
เดียว แม่นเดี๋ยวเขาก็สิย่างขึ้นไปเสาะเหิงพุ่นเนาะไปกวดอยู่เหิงพุ่นทุกคน ไม่ตกเจอมาถึงบักวอ
มีแค่ตัว ตัวเลย
มามาเอ็ดพร้อมกันไหม มาพร้อมกันไหม
นี่ดิในสองตัว
เออได้ค่ะ เอาตก
ตกซ้ำ
อยู่นี่นะตัวอันนี้อยู่นี่นะนี่นี่นี่เดินขึ้นนี่ มันอยู่นี่นะ
นะ
มามาซ้อนไหม
เมื่อกี้เห็นไตอยู่ตัวนึง
ไปไปนี่ ชิเห็น
ฮะ เหลือแค่ตัว
อู้ดิได้ตัวนึงได้ยัง
บ่ได้ มันอยู่ป่าบ่เคยอยู่ในป่า
อยู่แขม มันเบิ่งอยู่แขมนี่
นี่ตัวปู นี่
ได้ปะ
สองตัว
นี่เนาะ ตอนนี้เราขึ้นมา ถึงสุดๆเลยบัดนี้ นี่ได้ปะนี่นี่โอ้ โอ้ทุกคนทุกคน นี่เนาะเราก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนมึง
อยู่ก็วิ่งอยู่ก็วิ่งบ่ได้
นี่ก็วิ่งบ่ได้อยู่มืออยู่มือจนเต็มเอาเสื้อ
มันอยู่มืออยู่มือจนเต็ม เอออันนี้แทงตานี่อยู่วันนี้นี่
นี่อู้ตัวใหญ่ขนาด
อันนี้นะที่แทงตานี่
นี่บักใหญ่เนาะทุกคนดูไหมอืมเอาเสื้อเอาเสื้อเสื้อดูไหมนี่เนาะตอนบุดเดียวนึงแม่ปักกะลายประมาณชั่วโมงปลายแหละ
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแล้ว
เออประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแหละบุดเดียวนึงไหม
แม่นแม่น
นี่เนาะน้องยูจะพาทุกคนมาบึ้งตอนปีกายน้องยูมานะแม่อามทุกคน มาแล้ว ปูอีวะ ปูใหญ่บ่
ออกไม่ก็วิ่งนะเยซันเม
อู้มันใต้ลืมลืมไป ลืมตัว อืมคนได้มือป้าบฟังว่าได้ จนเกี้ยงมานะบอมอยู่เฮิงพี่บึงเขาเจ้ามาซอนอยู่เฮิงพี่ ปีกายนี่เนาะน้องยูกับอีเมมาแล้วเห็นตัวนกบินอยู่นี่เนาะทุกคน นกเป็ดบิน เลี้ยวมันเฮามาเซาะบึ้ง มันมาเอ็ดหางใส่แล้วบัดนี้เฮาสิมาบึ้งอีกครั้งว่าเอ็ดหางใส่บ่ อืมบึ้งเด้อ พี่กายเอาอยู่นี่แหละ นกเป็ดป้าเนาะเลยนกเป็ดป้า แต่ว่าปีนี้บ่ได้เนาะเพราะว่าบ่เห็นบิน แล้วก็ปีนี้บ่เห็นตัวนกมาบ่เนาะนกเป็ดเนาะแต่ละปีเห็นมันบินแต่ปีนี้บ่เห็นบิน
จะน้อยจะน้อย
เอาคุขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาแต่ตัวอย่างนั้นก็ได้ลงไปคือเก่า
จะน้อยกว่านี้
เออเออ มีอยู่วะ อยู่ถึงบ่อยากมีนะเขาขึ้นมาถึงสุดแล้วเนาะ ตอนนี้เขาขึ้นมาถึงสุดแล้วทุกคนนี่ อันนั้นจะสุดเพราะนั้น อันนี้คือปูนะนี่นี่ นี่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 นะนี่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 เห็นบ่
เอาจับ
เอาจับนี่ให้เขาจับอีก มันจะได้ประมาณสมีเนาะทุกคนปูนาเอาไว้ตำส้มมักหุ่งบ่ ไว้กับอันนั้นตำเจียวปูเนาะมันจะคิ้วปูอันนี้นะ
มันจะหอมมันผิว
ถ้าแลกเปลี่ยนได้เนาะถ้าแลกเปลี่ยนปูนากับปูทะเลขอแลกเปลี่ยน
น้องแฟด น้องแฟดยอมเนาะถ้าปูทะเลตัวหนึ่งเอาให้น้องแฟดตัวหนึ่งน้องแฟดยอมเอาเอาปูนาให้หนึ่ง
นี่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 มันอยู่นี่นะนี่นะไหวไหมไหวไหมนี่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 
ได้ปะนี่จับอยู่นี่
บูฮูแล้ว จับอยู่นี่ก็เฮาเข้ามาได้ไว้อยู่ ฮะ
ยอมยอมแลกเปลี่ยนอะ
ยอมเรียกเปลี่ยนปูทะเลกับสามตัว
ปูทะเลปูนาโลหนึ่ง ปูทะเลต่อตัวหนึ่ง
พุนได้โหลหนึ่งทำไมง่ายได้บอกเอ้ยเซาสิได้บ่สิแม่
ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง เอาถุงก็ยาย
เนาะสิเลาะซ้อนแต่ถึงจะไปกองอีกเนาะทุกคน
ตอนนี้น้องยูก็เข้าไปซ่อนอยู่ไหนนะทุกคน กับบ่ฮู้คือกันว่าน้องยูสิได้บ่น้องยูเห็นว่าน้องยูเห็นมันแล่นเข้าไปหลายนะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งน้องยูซ่อนออกมาก่อน ได้หลายบ่ <laughs> อยู่
อันเดอร์
ได้บ่ได้บ่
เอาเก้าไหม
อู้เบิ่งมันแล่นออกมานอกพี่นะว้าตัวนี้นะว้า
บอมโคตรได้ไล่เลยบอม
ว้านี่นะ ว้าเออเออมันกัดมือสิเด้อสิเด้อ
เล่นละอ่ะบ่ได้ละ มึงไม่โคตรได้ไล่เลยบอมมึงไม่
สิเด้อ
มึงไม่ นี่นะ
ว้า
นี่นะมึงไม่มึงไม่ทุกคนนี่นะ
ป้า ทุกคน
มึงไม่
เอามาเอามานับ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 
บัดหนึ่ง ออกหมดละ งัดงัดก่อน
จับมึงดู จับมึงดู
นี่
มึงดู
เก็บซะกันเด้อ
อืม
หนึ่งตัวพ่อตัวใหญ่
ปลาหนึ่งตัว
สองตัว
สองตัว
สามตัว
สามตัวสี่ตัว
ห้าตัว
หกตัวโอ้ยอยู่พี่นะป้า
เจ็ดตัวแปดตัวอ๋อเก้าตัวสิบตัว
ป้าอืม
สิบเอ็ดตัวสิบสองตัว
นี่
สิบสามตัวสิบสี่ตัว
ป้า
สิบห้าตัว
นี่นี่นี่
สิบหกสิบเจ็ดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบแปดสิบเก้าสาม
ป้าจิตัว
สิบเอ็ด สอง สองสองตัว
ป้า
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองสี่ สองห้า
หมดวะหมดวะ
ป้าทุกคนบาทเดียวได้สองห้าตัว
ป้าสาว้ห้าตัว
โอ ไปซ้อนอีกคนไปซ้อนอีกคน
ไปไปไป เดี๋ยวน้องบอมก็สิขอตัวไปซ่อนน้องยูก็ได้ทุกคน
บาทเดียวได้สองห้าตัว
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เรากำลังสิลงไปเนาะน้องยูกับไปท่าละนี่กระปูของเรา ขนาดเลยทุกคน เราซ่อนแล้วเนาะทุกคนเราสิลงไปกองเนาะ เมื่อกี้นี้ได้บักหลายๆแล้วเนาะ
แม่นมีแต่ต้องอยู่ซ้อนเนาะเนาะเนาะ
บาท
มีแต่ต้องอยู่ซ้อน
<laughs> บาทหนึ่งสาวห้าบาทหนึ่งสิบแปดบาทหนึ่งสิบห้าก็มีเนาะ
เอาเอาอดีมาเนาะทุกคนบ่มีประโยชน์ แค่มันเป็นหัวตั้งกล้องอยู่เนี่ยเนาะแต่มันออกจักบ่ฮู้มันไปสิอีกเนาะ เฮาก็เลยว่าเอาแต่แบบนี้ขายตั้งกล้องรุ่นใหม่ของเฮา
ไปตลาดอยู่ไปตลาด
มันกำลังจะตลาด
อยู่อยู่เมืองสภาพเพื่อจะไปอยู่
มันจะภาพน้องอยู่ไหมบอม โอ้พี่ตายเลยเสื้อผ้า
โอ้กระปู
ได้หลายแหงเนาะมึงไอ้ทุกคน
เดี๋ยว แมน
เขาคือว่าสิได้หลายตัวป่านนี้เนาะตัวยืดก็บ่คิดว่าอีกว่าสิมีตัวยืดแต่ละปีขึ้นมาให้ได้แต่ตัวน้อยๆเนาะเนาะอีกประมาณสามอาทิตย์จะจึงมาเอาตัวเยอะๆสิเนาะ
แมน ไหม แมนแมนแมนอีกประมาณสามอาทิตย์จึงได้มาเอาเนาะ
แม่น
มาตอนอันทำอิฐ
มามาอีกนั่นแต่ตัวน้อยๆซ้ำที่น้องบอมอัน
ทำอิฐนั่น ทำอิฐแม่นน้องบอมกับน้องยูมาเอาแล้วไปขายไปเอาไปขายแล้ววันนี้มันตัวน้อยเฮงเนาะแล้วก็มาสุดที่สองแม่นมาไม่อู้คำเนาะชื่อได้บ่น้องบอมเอ็ดคุเอ็ดคุอันกระปูเฮีย
แม่น ปีกายเนาะ แล้วก็มามามาชุดที่สามแล้วก็หมดแล้วเนาะบ่มีบ่ได้มาชุดที่สามเนาะ
แม่น สุดที่สามไม่ได้มาแล้วเฮาเอาเฮาเอาไปค่ายแล้วก็เฮาอันมาไม่อู้คำแล้วเฮากับเอ็ดเจียวกระปูเขาเด้เดี๋ยวอยู่อยู่
สิเด้อสิเด้อ เออ เก็บจือหมด ลองว่า
เอาซะ
มันไล่กู กำลังเล่นเลยทุกคนนี่คือ อย่าบึ้งเด้อสิโทษเธอเด้อ
บ่เห็นแล้วแถวนี้น้ำเลิกบ่เห็น อยู่ หิวคู่กระปูแม่บ่ยันเฮียวะ
ยานเฮียทำซอง
อืม เฮียบัดนี้บ่ได้กินแท้ๆนี่ก็
หาบุฮูเนาะว่าสิมีกระปู
ตลกเนาะ
มาสุดนาเนาะมาสุดนา
ตัวยุงหลายๆตัวยุงมึงไม่อยู่ตัวยุงตัวยุงนี่คิดว่าแม่นน้องอยู่อยู่ในกรง
มาสุดนา
มันไปจับอยู่ในกรง
ตายแล้วไม่นานก็ได้
อือยุงหลายแท้ก็
มันที่นี่กันบ่
ทุกคนเฮาก็สิขอซ่อนอยู่กองนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอยู่กองนี้มันก็ อ่าเป็นสถานที่แบบกว้าง มีบ่อยู่
มานำไม่บอกมานำไหม
ลองนับเมื่อทุกคน
เออบ่ได้ก็บ่คือ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เห็นบอกซ่อนเมื่อกี้นี่ก็ยังได้เป็นอะไร เดี๋ยวเขาสิลองเขาสิซ่อนก็นะทุกคนแล้วสิมาเบิ่งตอนเหนือเนาะว่ามีบ่มีบ่
หูละเหยียบหรือบ่
เหยียบกระต่อไม้ก็ว่ามัน
เหยียบคำ
อีโอ้ย
เหยียบคำ
เดี๋ยวเขาก็สิมาซ่อนอีกแล้วนะทุกคน
วัง วังรวยทางลัดบ่ม
<laughs> ซ่อนแล้วเขาก็สิมาถ่ายตอนที่เขาสิเหมือนเลยเด้อพี่น้อง ดูเบิ่งดู ดู ว้า โอ้ยเหยียบตัวเดินนี่น่ะตัวกระปูวะ
เหยียบคำ
<laughs> ป้า ตัวกระปูจนแพ้ น้องอยู่กับตกทุกคน
มันขาเครือเข้าแต่ไม่เครือเข้ามันก็ได้
เว้ย ป้าจิโต
ในตัวกระปูตัวเดียว
ได้วะ เจ็บบ่เจ็บบ่
ขากับจีบนจังหวะเจ็บขากับจีอู้
ตัวปูจน
ในตัวปูเซ้ยโอ
ตัวปูจนแปะ
้
จากโต
บ่อมคุณค่าเด้อคุ้มค่าเด้อ
จากโตโว้
สองตัว
เป็นตาเอ็ดอีกอยู่เป็นตาเอ็ดอีกอยู่
เป็นยังอยู่หรือว่า ไม่ใช่เอฟมันเจ็บก้น ทุกคนเอาน้องยูไปซ้อนมานี่นี่นี่หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
สองตัว
สองตัว
นี่ดู
อยู่อะไรอยู่
กี่ เอาไปสิเอ้ยนี่นี่
นี่
นี่นี่นี่
นี่นี่
สามตัว
สามตัว
อันดีๆได้บอมเฮียก็บอมเห็นบักกะล่ายำกีนี่
สิเด้อ
อ้าว
โอ้ยน้องยูคีโมทุกคนนี่
อ้าว นี่นี่ นี่เห็นบ่
นี่นี่ นี่เห็นบ่
อืม
ห้าตัวลายเฮงว่ามันลายเฮงห้าตัว
ได้ก็สุดยอด ป้าทุกคนเบิ่งสีหน้าน้องบอมซีเรียสขนาดเด็กปูลาย
เมื่อย
<laughs> สิเมื่อได้บัดนี้เนาะเพราะว่าเฮาได้
ได้ประมาณสองโลห้านี่แหละทุกคน
โอ้ บัดหนึ่งทุกคน
ว้า
นี่ได้หลายเฮ็ดหลายว่า
นี่เนาะ
อันนี้จะเป็นปูนาเด้อทุกคน ปูนาธรรมชาติล้วนๆเนาะที่เฮาบ่ได้เลี้ยงมันเอง มันมาเองตามธรรมชาติจำพวกแบบนี้เนาะนี่
แม่น ถ้าน้ำแห้งมันก็อยู่ตามคันนาอยู่
แม่น ถ้าน้ำแห้งแล้วมันก็สิเข้าเข้าหู
อยู่หู แม่นจำ
แม่นจำศีลปานใดน้องบอมเบื่อเว้านี่เนาะธรรมชาติมือเฮามาซ่อนกระปูก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ อ่าน้องบอมดีใจบ่ได้หลายปานนี้
โอ้ก็ดีใจแล้วเนาะ
อืมดีใจขนาดเนาะทุกคนนี่
จะได้เอาไป
เฮาบ่คิดว่าบ่สิได้หลายปานนี้เนาะ
เห็น
นี่ รอติดตามเบิ่งพวกเฮาเนาะว่าเฮาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะทุกคน เบิ่งสภาพของพวกเฮาสองคนบ่เป็นตาเอาเลยเนาะ
อืม
<laughs> เบิ่งกับปูนี่
โซม กระปูความปลูกซะเนาะ
นี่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  นี่เนาะทุกคนคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูกับสิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
กะ
ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูให้คลิปต่อไปเด้อ
แม่นแล้วมารอลุ้นนำกันว่าเราจะเอากระปูที่เราได้นี่ไปเฮ็ดหยังกินเนาะทุกคน
แม่น
แม่นได้หลายขนาดเนาะ
หอมหอม
แม่นกระปูอันนี้หอมๆเนี่ยเขาขอแลกกระปูอ่ะทะเลเนาะ <laughs>
ทะเลได้บ่
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย